คนสวย
มาเอาสิบสองล้านค่ะ
โอ
สามสิ้บล้านก็มี
โอ้ย ขอให้ถึกนำเพิ่นแหน่จักเทื่อแหน่นะ เบิ่งดูเต็มแผงบัก
เต็มแผงค่ะ
อิหยัง มื้ออื่นมื้อฮื้อเลขก็ออกแล้วคือยังเต็มแผงอยู่
จ้าเขาจะขายได้สองสามหมื่น
เอาคือขายช้าแท้
ค่ะ
ไอ้พหัส เลขมาตัวใดเด่นสุดกว่าหมู่
เก้าสอง
โอ้ยเก้าสองอีกแล้ว
มีอยู่ด้วยค่ะเก้าสองแปดเก้าสองสองเก้าสอง
ก็สิมีตัวเต็มแผงปานนี้ <laughs> ก็สิมีอยู่ตัวเต็มแผงปานนี้เนาะค่ะเก้าสองติเก้าสองศูนย์สองมาได้บ่ไอ้พหัส
โตแล้วบอก
เนาะเก้าสองติแปดเก้าสอง
ค่ะมีสองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ออกวันจันทร์นะคะ
ชุดสองใบเบิดติ
แม่นค่ะ
อืม
ห้าเก้าสองนี่บอก
ห้าเก้าสองไม่มี
บ่มีค่ะห้าเก้าสอง
สามสองเก้า
ค่ะ อันนี้ก็สามสองเก้า
อืม
หกสองเก้า
มีแต่หกสองเก้าโอ้คือยังหลายแท้พุ่นน่ะ
ค่ะ
ป๊าดคิดว่ามันอยู่แต่ทางหน้าทางหลังก็มีตัวนี้
แม่นค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ เอฟ ซี ว่าจะซื้อตัวใด ตัวใดน้อ
สามสิบล้านก็มีค่ะ ศูนย์เก้า
ซื้อตัวใดน้อจังสิถูกเนาะ
เก้าศูนย์ โอ้ยหาแตะเลขกันแปดแปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะ
เอาหมา
หมามันกัดกัน นี่เนาะพี่พหัสเพิ่นว่าเอาสองเก้าเก้าสองให้เพิ่นเนี่ยหยิบออกมาสองเก้าเก้าสองเก้าจะมาบ่มื้อนี้งวดนี้
เอาหมดเลยบ่คะ
มีจักใบ
มีสี่ใบค่ะ
นี่
อย่างละสี่ใบ
อย่างละสี่ใบเป็นแปดใบ
ห่วยอันนี้มีหก อันนี้มีหกค่ะ
เป็นสิบ แม่นบ่
แม่นค่ะ
เป็นสิบใบ หาชุดสองเก้าสองเก้าได้สามชุดเก้าสองได้สองชุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
สองเก้าเก้าสอง
เจ็ดสอง
นี่ค่ะ
เจ็ดสองงามบ่คะ เอฟ ซี
แปดเจ็ดสอง
แม่เพ็ญจะซื้ออันเลขทะเบียนรถปู่ศิลา
มีห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดสอง
เอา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 ห้าเจ็ดสองเจ็ดสองสองเจ็ดเอากลับให้แน่อย่างละชุดโอ้
ห้าสองเจ็ด
เออห้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ดวะเนี่ยกลับกันดีแท้นี่ค่ะ
เอาเลข เอาเลขหน้าผิดอัน
ทะเบียนรถอัน ทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาเพิ่นอัน อันไปซอยน้ำท่วม เพิ่นแก่ของไปซอยน้ำท่วม เจ็ดสองอิหยังเก้าศูนย์สองอืม
เก้าศูนย์สอง
เมียนเจ็ดสองเก้าศูนย์สอง
มีสองศูนย์สอง
สองศูนย์สองสองศูนย์สองบ่มีเก้าศูนย์สองเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะมีมี มีสอง
หกสองสองสองเอ้ามีแต่สองแท้ สองคือหลายแท้ <laughs> อันนี้ก็สองสองศูนย์อันนั้นก็สองศูนย์สองอันนี้ก็ศูนย์สองศูนย์อยู่ บ่มีหลักอื่นใส่เลยเนาะ
ค่ะ
นี่ค่ะเนาะ อ่ะซื้อเลขติดสองนี่ล่ะเพิ่นว่าสองมันเด่นลางเนาะ สองหยังล่ะเลขอาจารย์สวัยเลขติดสามตัวก็มาสองสามสี่นะงวดนี้ เพิ่นก็จับ
สองสามสี่เหรอ
แม่นสองสามสี่เพิ่นก็จับใส่ เก้าสองศูนย์สองให้คือกันเก้าสามศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์สี่
ต้องมีเก่าอยู่จังหวัดนี่
เออเพิ่น
ไม้สัญจร
สัญจรแมน
จับคู่ อาจารย์สวัยเพิ่นก็จับคู่ใส่ให้
เก้าหนึ่งนี่ค่ะมารูดเก่าแล้วค่ะนี่มีสุเก่า
<laughs>
<laughs> หลุดไปเลย
เก้าสามกันยังยัง
หมดทุกโตบ่ยังยังได้บ่รู้เต็มแผงอะญาอยู่
แมนมันเรามาหลายแล้วนี่เรามารอบสองแล้ว
อืม
บ่ค่ะบ่ค่ะรอบเดียวนี่
เนี่ย
เพิ่นขายช้ากว่าหมู่แต่ละเทื่อน่ะเพิ่นมาช้ากว่าหมู่
ละค่ะ ค่ะ ลงเลขซ้ำเก่าค่ะงวดละหกร้อยซ้ำเก่า
อืม
หรือว่าเพิ่นขายช้ากว่าหมู่
ยังเปลี่ยนแปลงที่โตอยู่
ค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อเลยก็ออกแล้วซอยแม่ค้ากันนะ
มันตั้งหลายมือ
มาค่ะนี่รูดเก่าเลยนี่เก้าศูนย์
ซอยแม่ค้าคนสวยกันน่ะนี่ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสอง
เก้าสองสองเก้ากับสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟซีแฟนช่องพหัส channel ครับมือนี้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ด
นะคะ มาแล้วมาแล้ว คุณพหัส channel มาแล้ว
เก้าสี่นี่ค่ะเลขอายุปู่อั่นคำบ่อที่อยู่บ้านตาล
พฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับผมเนาะ พอดีมีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ครับผมเนาะ
อยู่ไส บ้านใหม่บ้านตาล
วัด วัดใหม่บ้านตาลไหมค่ะวัด
ปูปูที่เพิ่นเสียนั่นบ่
แมนแมนปูคำบอปู
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบสี่บ่
คำบอ
เก้าสิบสี่ปี
ก็ที่ปีแมน
อ่า
เจ็ดสิบสี่พรรษาหรือว่าเก้าสิบสี่พรรษานี่ล่ะ
แมนเบิงเปียดอยู่
แม่นบ่
เป็นเสีย
ค่ะ
เก้าสิบสี่ติ
หลวงปู่คำบอที่วัดใหม่บ้านตาลครับผมเนาะ
บ่แน่เนาะเพราะว่า บนมันจะเหลืออยู่ตัวหนึ่งแน่นอนเลยเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ครับ
เก้าสี่กับเจ็ดสี่บ่
ผมยกพระแท่งเมาให้แล้วเก้าสองสองเก้า
ฮะ อันนี้ของพี่ประหัสเก้าสองสองเก้าอันนี้แม่น้องคำแพงเอาสองเจ็ดเจ็ดสอง
แมน
ก็อันเลขอัน
นี่ สรุปเด่นล่างเนาะสรุปเด่นล่างสรุปไปครับ
อ่ะ เอาอายุปูเพราะว่าไปทำบุญตลอดวันนั้นเอาเอาเอาไว้เนี่ยเอาไว้เนี่ย
แมนไปประจำเนี่ย
เอาจักคู่
ค่ะ
นี่ครับ
เก้า
ค่ะโอ้
สรุปเด่น
สี่
ยังคู่เดียวนี่ล่ะ
ล่างครับผมเนาะ ของอาจารย์ตีก็ให้สอง
เก้าสี่กับพรรษา
อืม
เลขล็อกล่างกทมก็ให้สอง
เพิ่นเจ็ดสี่
อืม
วิ่งล่างเงินล้านก็ให้สอง
แม่นบ่
นี่เนาะ
หนูก็ว่ามัน
แล้วก็
เพิ่น
แม่นอยู่
เอฟซีภูเก็ตก็ให้สอง
เจ็ดสิบสี่พรรษาติ
เอฟซีเลยก็ให้สอง
เดี๋ยวหนูดู
ที่คลองเลยก็ให้สองแล้วก็
ไปทำบุญตลอดเด้วัดนั้นน่ะพาคำแพงไปให้อาหารปลาตลอดปลาไปปล่อยตลอดเนาะ
แม่สระบุรีก็ให้สองเลขวิ่ง
อ่ะ
สนามบินน้ำก็ให้สองครับผมเนาะ
ค่ะกับเจ็ดสี่
นี่ครับ
อืม
เทใจให้ที่สองนะครับ
น่าลุ้นอยู่เด้อเจ็ดสี่
สรุปเด่นล่างแปดสำนักเทใจให้ที่สองตัวเดียวนะครับผม
เจ็ด ล่างสี่บนมันอาจจะมานำกันได้
นี่ครับ
อ่ะรอของหมอดูเลขเด็ดอีกครั้งก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะ แต่ว่าเพิ่นจะให้ก่อนมือเลขวันหวยออกหนึ่งมือนะคะ
หมอดูเลขเด็ดนะ
หมอดูเลขเด็ดเด็ดคักเด็ดแน่เลขเล่าสามงวดติดต่อกัน
เลขล่างงานอยู่เลขล่างเลขไทยบ่ค่อยถือ ฮ่าฮ่า
เออกระถือกอยู่เด้อเลขเพิ่นน่ะวิ่งรูดกับเขาอยู่แต่ว่าบางเทื่อก็จับคู่เขาแน่บ่เขาแน่เลขเพิ่นก็อั่น
เออ เลขล่างแม่นแห้งเขามาสามงวดแล้ว
เลขเพิ่นน้อยคู่เนาะมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนั่นล่ะ
โอ้เจ็บแผลเลยครับผมเนาะนี่ครับ
นะคะ
คนถามหาแต่แปดแปดเจ็ด
เมฆาก็ไปขายวัดวัดได้ไหมฮะ ขายวัดปูบ่คนบ่หลายบ่
คนบ่ทันปานใดค่ะ มื้อวานนี้
วัดใหม่บ้านตาลไหม ว่าปูเสียนะปูคำบอ
มื้อวานนี้คนก็หลายอยู่เดะค่ะ ไปอยู่มื้อวานนี้
อืม
ก็ได้ขายแต่ อั่น เก้าสี่นั่นล่ะ
เอาอันศูนย์สองสองศูนย์ให้เนี่ย
เอาเอาไป
เอาไป
นี่นะครับผมเนาะสองผมเมียผมสี่วันหนึ่งผมว่า
<laughs> เป็นร้อยแน่
เกือบร้อยใบครับเนาะแต่ละงวดครับผมไผมากกับซื้อไผมากกับซื้อครับผมเนาะ
<laughs> อ่าซื้อ
เกือบร้อย
บ่
สี่เก้า
ใบเด้อครับผม
ส่วนมากก็ซื้อแต่
สี่เก้านี่ยังคู่หนึ่งนี่ค่ะนี่
แต่ละงวด
ส่วนมากนี่ก็ซื้อนำแต่อันคนสวยนี่ล่ะค่ะ
อันเดียเจลอตเตอรี่คนหนึ่งเด็
อืมเจลอตเตอรี่กับคนสวยนี่ล่ะค่ะสองเจ้านี่ล่ะ
เออ แมน
ส่วนมากนะบ่
นะคะนี่เลขตัวกลับ
บ่ได้ซื้อหม้องอื่น
ยังต่ำงวดนี้ครับผมเนาะสองผมเมียกับบ้านหาสิบใบเป็นเด้อ
อืม
แต่ละงวดนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนำกันคักๆเนาะ อันนี้ศูนย์สองเอาย้อนหยังค่ะ ทะเบียนรถปู่ศิลาคือเก่า <laughs> ศรัทธาเพิ่นหลายเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังก็ตามเบิด <laughs> นี่ค่ะ
เขาไม่ค่าทำมันตัวเลขดังวะเนี่ย
แปดแปดเจ็ดค่ะ
มันใส่แปดแปดเจ็ดนะ
น้องอิหยังเกาะ เลขน้องอิหยังเกาะ แปดแปดเจ็ดไหมค่ะ
อ่ะขอให้ปังๆเด้อค่ะ
แปดแปดเจ็ด
ค่ะ
งวดนี้เนาะให้พี่ประหัสกับแม่น้องคำแพง
เลขดัง งวดเมื่อกี้เข้าสามตัว คนก็เลยตามงวด
นี่ ขอให้
อ๋อ
ถูกน้ำเพิ่นจักเทื่อแน่
น้องอิหยัง
แปดแปด
นะคะ
เกาะหนูก็ลืมชื่อค่ะ
เจ็ดดิ
พี่ประหัสเพิ่นลดลงกะฟาดเคราะห์ไปแล้วต่อไปนี้ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเด้อค่ะพุ่นน่ะ
แปดแปดเจ็ดมันจะมาเนี่ยดอก <laughs> ลดลงเห็นไหมขาเป็นแผลนะ
นะลดลง
มอไซค์บ่
แม่น
มอไซค์
หรือ
มอไซค์เพิ่นไปยามตุ่มกบกลับมาดึก
ลงครับ
แฮ่งยามหนาวแฮ่
ไอ้ง่ามหนาว
เออ
งนานเซาแล้วแผล
แมนครับ
<laughs> นี่ค่ะ เนาะ อะเลขเจ้ามักตัวใด
นี่ไงก็สองเก้าเก้าสองนี่แหละ
ตัวเดียวกันเลยบ่
แมนนี่แหละ
อ๋อมักตัวนี้เลย
สองเก้าเก้าสองตัวเดียวเลย
พี่พหัสสองเก้าเก้าสองตัวเดียวเลยอาสาธุขอให้มาเด้อ
นะครับ มากระตามได้เลยครับผมเนาะ
ขอให้ถูกแน่เนาะอากาศหนาว
นี่ครับผม
แห้งเจ็บแผลเพิ่นเพิ่นน่ะ
สองเก้า สองเก้าเก้าสองในลายเลยเนี่ยเกียร์ตอรี่ประมาณสิบกว่าใบ
เอาโชคโชคมันมาลำลำรวยๆค่ะ
นี่ก็จะสิบใบนั่นเนาะ
อันนั้นสองเก้าเก้าสองสิบ
ไป
อ๋อ
ใบ อันนี้แม่น้องคำแพงเอากันไว้อย่างละชุด
นี่ครับผม สองเก้าเก้าสอง
สองสี่
อันนี้ก็สองเก้าเก้าสองสิบใบวันนั้นเราเอาลอตเตอรี่ไป
ห้าชุดเหมือนกัน
วันนั้นเรากับเจ๊ลอตเตอรี่ประมาณสิบเก้าใบครับเนาะ
เอากลับกันไว้แน่มะ เอากลับกันไว้อย่างละชุดแน่
สองเก้าเก้าสอง
สี่เก้าค่ะ
แน่น
ยังจุด
อืม
งวดนี้เหตุเด้อ
อ่ะตามแต่เลขทะเบียนรถนี่บ่ได้จักเที่ย
สองเก้าเก้าสอง
บัดยามอันงวดมันออกพัดบ่ซื้อเงิดคักหลายนี่ค่ะ
อืม
อ่ะนี่เนาะแม่น้องคำแพงก็จะเอา ตามความเชื่อความ
มีบนศูนย์หก
มีค่ะ
ศูนย์หก
นี่
มีค่ะ
เอาศูนย์หกหกศูนย์ที่ไหน
อย่างละชุดเปล่ะคะ
เออ เพิ่นฝันเลขฝันไอ้พหัส
เออ
พี่พหัสเพิ่นฝัน
เดี๋ยวก็ศูนย์หกหกศูนย์
ได้ศูนย์หกหกศูนย์เนาะ
เอาเอาทุกชุดเลยเปล่ะค่ะ
ไม่หลายบ่
ห้าห้าศูนย์หกเก้าศูนย์หกเออเก้าหกศูนย์
มี มีอัน อย่างละหกหกใบค่ะ
อย่างละหกใบเป็นสิบสอง
เอาอย่างละสี่เอาอย่างละสี่ใบ
อย่างละสี่
หนึ่งดึงมาโหลด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาลักเอาลักมันสวยๆเนี่ย
อ่ะค่ะ อันนี้ของอ่ะเดี๋ยวนุชตีให้
มาโหลด
นะคะ
นุชอันนี้ให้
บ่รักดอกมาโหลด
เนาะ
หกศูนย์ศูนย์หก
ว่าบ่ได้เด้ก็เลือกหลักแหน่มันเทื่อถึกสามตัวท้ายเนาะ
เพราะว่าเลข
นี่ค่ะเอาเบิ่งเอาเอาตัวไหน
เพราะว่าเลขผมฝันเนาะซื้อเลขฝันตัว
นี่ค่ะ
ไหนออกเนาะเลขฝัน
อยู่ไสมาให้เบิ่งแหน่
ฝันตั้งแต่ยี่สิบสี่ละ
ฝันหลายมื้อแล้ว แต่เพิ่นก็ซื้อไว้
ฝันตั้งแต่ยี่สิบสี่แล้วนะเดี๋ยวให้ดูก่อน
ห้าเก้าสอง
ฝันว่า
บนแล้วก็ล่างหกศูนย์แม่นบ่
เลข ล่างศูนย์หกฝันตั้งแต่ยี่สิบสามมาขึ้นเขียนไปยี่สิบสี่เมื่อเช้านะครับ
ศูนย์หกบ่ นี่ อันนี้เลขฝันเพิ่นเนาะ
ฝันยี่สิบสามกลางคืนนะครับแล้วก็
อ่ะตรงกับเลขอันนี้ให้คุณ
แล้วก็ยี่สิบสี่เมื่อเช้าไม่เขียนไว้ครับผมเนาะนี่ครับฝันว่าในความฝันนะรุ่นเลขผู้เฒ่ารุ่นเลขตั้งหลายคนเลยเพิ่นว่าเอาละเด้อห้าเก้าสองเลยถามว่าล่างตัวใดล่ะเพิ่นว่าล่างศูนย์หกนี่ครับก็เลยเอาตามนี่แหละ
ระวังกลับหัว
บ่กลับดอกจะกลับหยัง
บ่กลับ
เก้าศูนย์คืออยู่เลยค่ะ
เออ
เนาะ
เก้าศูนย์
บ่บ่
อืม
บ่กลับหัวผมบ่เคยซื้อกลับหัวเที่ย
นี่เนาะ อ่ะตามนี้ค่ะ